เผ็ดว่ะ
เอาพูดด้วย
คืออะไร
อ่ะอธิบายครับ
ไม่เรื่องอะไร
อืมทำกับข้าวอ่ะ
โอ้โหทำร่างกายกันแล้วนะ
อืม อืม วันนี้ทำอะไร
ผัดฟักทองใส่ไข่
เนี่ยต้มอ่ะ
ต้องฟักทองให้มันให้มัน
โอ้
ให้มันนิ่มก็มาผัดมัน
โอ้
มันจะมันจะมันจะไม่เละ
อืม
ต้มให้มัน
นี่
ต้องต้มก่อนถ้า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 ผัดเลยมันจะเละ
ต้ม อืม
มันจะดูมันจะไม่น่ากิน
อืม
ต้อง
ครับ ต้มฟักทองให้เปื่อยก่อนครับผมแล้วก็เอามาผัดใส่ไข่ครับนะนะนะ
ฟักทองมันดีจัง
แม่ มัน มันไม่ใช่อะไรหรอกใช่หนูข้าวไข่ก็ใช่
เริ่มเปื่อยละใกล้ๆนี่ละก็ผัดได้ละ
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
ผัดฟักทองใส่ไข่
ว่ามาม่วง
ไม่ใช่มะม่วงม่วงอยู่โน่น
ตัดมาเลยเว้ย
เออ
โอ้โหเริ่มมาใจไกล ครับไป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 ครับครับเองครับไป
อ่ะ
เณรน้อยเจ้าพัญญา
นี่ก็เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เออไหนเห็นตาเลยไปไหนมา
ไป
ปิดอันไหน
ไปบวชมา
มันดูสุดหล่อครับไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย ไปไหนมา
ไปบวชมารับจ้างบวช
เนี่ย
ปล่อยไว้นะเสียง
เออไปไปแล้วไปแล้ว
เปื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปิดแล้วนิ่มแล้ว
อืม
ไม่มาค่ะ
พอผัดไปแล้วมันจะไม่มันจะสวยจะมันจะไม่เละ
อืม
อ้าว อ้าว
อืม
ฟังเขา
โอ้
เดี๋ยวก็เอาไปผัดใส่ไข่ครับ วิธีแบบง่ายๆครับ
มึงต้องเห็นรถกู
ว้าว
เดี๋ยวไปดูเว็บชงเชียงก่อน หัวโลน
ไม่ได้นอนเลยนะฮะ
<laughs> ไปไหนมา
เอาน้ำมัน
วัดนะฮะ
เอาน้ำมันก่อน
อืม
เมื่อวานนี้นะฮะคนอาจจะดูเป็นหมื่นเลย
ก็ดีแล้ว ไปตังสองพันกว่าสองพันเก้าสิบกว่าคนอ่ะ
ลอง เราจะไม่แข่ง เราเข้าไข่ แต่เป็นคนผิดที่ห้ามบอกจะใส่เรื่องบอกจะไป
ใครอยู่บ้าน เงียบ
นี่ครับนานาครับ ใส่กระเทียมลงไป
หอมแดง
เออใส่หอมแดงลงไป
พ่อมั่วมั่วอยู่แล้วพ่อ
อืม
ไปบ้านหายหมดแล้ว ก็ แต่ ใส่ดี
ให้มันหอมสักหน่อยมันจะอร่อยหอม ผัดมันจะได้อร่อย
ว่าที่ถาม
อืม โอ้หอมดีว่ะ
หอม
ใส่ใบไม้ใบโหระพา
มันไม่มีหมด
โอ้รถดูก็
ว้ายเหนื่อยแล้ว
ฮะ
นี่ไข่
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปก่อนครับ อืม
เหมือน
อืม
เขาเรียกเหมือนเหมือนไข่เจียวหางยาวเลยอ่ะ ว้า
ใส่ฟักทองลงไปแล้วก็คนครับคนให้เข้ากันครับนานา
ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ต่อไปก็ไม่ใช่เวฟจริงๆแล้วนะ
อืม เอฟซาเล่งไง <laughs>
ไม่พอไหมไข่พอไหม ฮะ พอไหมไข่ พอไหมไข่
อืม
หมดเลย
อืม
ตอนแรกโยกเยกเป็นหมดก่อน รถแบน
เนี่ยได้ยิบสองคลิปแล้วเนี่ย
เอาละ แฟนครับ
ได้ทุกคนนี้
ไม่ขายหมดเลย ซื้อก่อนเลย เฮ้ยเนี่ย
หอม
ขายราคาเพื่อนสี่ร้อย ใช่เออ มันก่อน ต้องหวัง
ชอบกินชอบกินหวาน
อืม
อืม แซ่บอีหลี
ไหน ดู ภาพ
โอ้
อร่อยเวอร์
ใส่น้ำตาลลงไป
สตาร์สตาร์บ้าน
โอ้ย เหนื่อยวะ
ๆแซ่บนะ เห็นแล้วมันไม่อร่อย เสร็จเรียบร้อย
แม่อยู่อยู่ข้อไข่ก่อน ว่า
เสร็จเรียบร้อยครับนะนะนี่ครับน่ากินไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ โอเคครับผม นี่ก็ถ่ายคลิปแล้วครับผม นี่เสร็จแล้ว นี่ครับน่ารับประทานมากครับผม วิธีชาวบ้านแบบง่ายๆครับ กินแบบง่ายๆครับ ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอเจอกันใหม่ครับ
นี่ อย่าไป
ก็สวัสดีครับ
ผมจะเอา